แถวไว้ห่างกันหน่อย อ่ะยืนห่างกันหน่อยน้องจ๋า โอ้โหชอบจริงๆกับของฟรี ไม่ชอบอย่างเดียวคือฉีดยาวัคซีนไม่เอามันเจ็บว่าอย่างนั้นเพราะได้ชมกับรายการต่อไป ช้างคาบหัวคนเป็นๆหรือว่ามนุษย์เอาหัวยัดเข้าไปในปากช้างแล้วเนี่ยกรรมการกูล้อเล่นบอกแค่เอาเลย กูล้อเล่นมึงเอาจริงนะกรรมการ เดี๋ยวน้องวิ่งหนีหมด โอเคทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดซ้ายหัน ซ้ายเฮ้ยซ้าย โอเคอ่ะวันนี้จับเอกกันไว้ลูกกรรมการจะพาไปนั่งหลังช้าง เออจับเอกกรรมการไว้ลูกเออคนแรกจับเอกกรรมการไว้หัวแดงๆจับเอกกรรมการไว้ไปเลยกรรมการพาน้องไปนั่งหลังช้างกันหน่อยไปเลยเดินไปเลยเฮ้ยชี้ช้าง เหยียบชี้โอ้ยบักอา เฮ้ยพาน้องไปนั่งหลังช้างพาน้องไปยืนเหยียบขี้ยังไงล่ะ โอเค อ่ะทั้งหมดจอดชาวฉลาดนั่งลงไปลูกนั่งลงไป นี่นั่งลงไปลูกให้นั่งลงไปท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ จะให้กับเด็กบ้านเรานั่งหลังช้างแบบพิเศษไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครหนึ่งเดียวในโลกมีที่นี่ที่เดียวขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นหลังช้าง กรรมการถามหน่อยเคยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นหลังช้างไหมครับ เคยไหมเคยขี่มอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นหลังช้างไหม ไม่เคยอ้าวกรรมการทำให้น้องดูเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหม บอกน้องดูหน่อย เบิ่งอะไรเขาบ้างเอกดู เออดูลูกดูไม่ต้องเบิ่งนะดูโอเค กรรมการพร้อมแล้วขั้นแรกก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮึบ สองมือจับแฮนด์ ไขสวิตช์กุญแจแก๊กสตาร์ทเช็คชึ่งเบิ้ลหน่อยแอนนั้นนั้นนั้น โอ้ยมึงเบิ้ลยังไงเอไม่อ่อนเลยกรรมการซุปเปอร์น้องซุปเปอร์เบิ้ลโชว์กรรมการหน่อยสิลูกเออ่อนๆเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลโชว์หน่อยแอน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 นี่มึงเห็นช้างก็ไม่เออ่อนมึงอีกเฮ้ยเอาใหม่กรรมการเอาใหม่แอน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 วิ่งวิ่งแอนดอด คนแรกหัวแดงๆลุกขึ้นมาวันนี้ เอาละครับคนแรกนักแดนบ้านเราครับลุกขึ้นมา นี่คนแรกพร้อมแล้วก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮบสองมือจับแฮนด์ไขสวิตช์กุญแจแก๊กสตาร์ทเช็ค ชึ่งเอาเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลหน่อยแอนนั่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 นตัวนี้เอวดีเอาเบิ้ลโชว์หน่อยลูกเบิ้ลโชว์หน่อยแอนนั่นนั่นนั่นวิ่ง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 แอน เอามานี่มานี่เดี๋ยวกรรมการส่งขึ้นไปลูกผ่าขาออก ผ่าขาออกโยกลงไปโยกลงไปกระโดดเชือกกรรมการด้วยตัวใหญ่ยกไม่ไหวมองขึ้นไปข้างบนลูกหนึ่งกระโดดได้เลยลูกเอ้ยหนึ่งสองสามกระโดด เอาเฮ้ยช่วยกันหน่อยส่งขึ้นไปมา ขึ้นไปเออนี่ปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปไปนั่งที่คอช้างเลย เออขยับไปลูกขยับอีกไปนั่งที่คอเลยวันนี้ เออไปนั่งที่คอช้างเลย โอเค เอาละครับคนที่สองเสื้อแดงๆลุกขึ้นมาวันนี้ คนที่สองพร้อมแล้วหรือยัง ก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮึบสองมือจับแฮนด์เออไขสวิตช์กุญแจแกะสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องชึงกับเบิ้ลได้เบิ้ลได้อันนั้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 นนี่กรรมการมึงดูไว้เอาเบิ้ลโชว์ได้เบิ้ลโชว์ได้อันนั้น วิ่งวิ่งวิ่งเอ ดดดดด มากัน อ่ะมานี่ลูกมานี่กรรมการสวิตช์ไปทาเขาออกทาเขาออกย่อตนไปลูกย่อตนไปกระโดดช่วยกรรมการด้วยมองขึ้นไปข้างบนนะสองสามกระโดด ไปโดนตูดช้างทำไมอย่าไปโดนตูดสิมันเด็ดเอาใหม่ลงเอาใหม่เด้อสองสามกระโดดลูกกระโดดสี่เอ้าปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปเฮ้ นี่ปีนขึ้นไปกอดเองไว้ อะไรครับคนต่อไปเสื้อแดงกางเกงฟ้า คนที่สามวันนี้พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮบ สองมือจับแฮนด์อ่าใส่กระวิกุญแจ แกะสตาร์ทเครื่องลูก ชงเอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยอันนั้นนั้นนั้นโอ้สุดยอดเลยคนนี้เอาเบิ้ลเท่าไหร่อันนั้นนั้นวิ่ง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 อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ดีนะเบรกทันมึงอ่ะพาเขาลูกพาเขาออกย่อตัวไป ย่อตัวไปกระโดดช่วยกรรมการด้วยนะสองสามกระโดดลูกกระโดดเอาปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปปีนเอาให้ออกแรงหน่อยปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเอาบนจับบนเอาบนจับให้ตูช้าง อันนั้นมันตูช้างมึงก็ ปีนขึ้นไปลูกปีนตูช้างไม่เอาลูกไอ้ออกทีใหญ่เลยมึงก็พอแล้วไม่ต้องทีแล้ว โอ้ยยังจะเป็นแถมอีก เออปีนขึ้นไป โอเค อะไรครับคนสุดท้าย คนสุดท้ายพร้อมหรือยังครับ พร้อมยังลูกพร้อมแล้วก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก่อนลูกก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ฮึบสองมือจับแฮนด์ไขสวิตช์กุญแจ แกะเฮ้ยเดี๋ยวไขสวิตช์ก่อน รีบไปไหนไขสวิตช์แกะสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องจึงเอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลหน่อยอันนั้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 นโอ้สุดยอดเลยวิ่งวิ่งมาเลยเอ๊ โอ้โห ถ้ากรรมการไม่จับกูตายถูก เอาเลยครับไอ้ตัวเล็กถ่าขาลูกถ่าเขาออกย่อตัวไปถ่าเขาออกย่อตัวไปลูกย่อตัวไปเออกระโดดเชือกกรรมการด้วยนะลูกนะ คนสุดท้ายจะให้นั่งแบบพิเศษเดี๋ยว จะให้นั่งแบบพิเศษคุณแม่จ๋าไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับคนเดียวในหมู่บ้าน เขาจะนั่งแบบ วี ไอ พี โอ้โห ใจร้อนเหลือเกินเลย วี ไอ พี ไปหนึ่งสองสามกระโดดเอานั่งหางช้างหัวหางช้างเอาเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิด เอาเบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิดเอาเบิดจำเบิดจำเบิดจำโอ้โหดีใจเออพอแล้วกรรมการอ่ะส่งขึ้นไปหนึ่งสองสามกระโดดเอาปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไป เออปีนขึ้นไปลูกปีนขึ้นไปเฮ้ยพอแล้วอย่าไปแถมดิมึง เดี๋ยว โอเค อ่ะกอดเองกันไว้ลูกกอดเองกันไว้น้องจ๋ากอดเองกันไว้เอาขาลงลูกไอ้ตัวเล็กเอาขาลงเออบอกน้องหน่อยขยับอีกลูกขยับที่ชิดนี้เลยอ่ะกอดเอวไว้ไปเลย โอ้โห วันนี้คุณแม่จ๋าอาซีเนี่ยครับเขาจะไปลงที่ภูเก็ตวันนี้ไปดูฝรั่งอาบน้ำท่านผู้ชมจ๋าอ้าวเดินทัวร์ไปเลย โบกมือบ๊ายบายให้สาวๆเดี๋ยวแล้วทั้งสี่บ๊ายบาย อะไรครับนี่เดินทัวร์ไปเลยฮะรอบรอบสนามนี้ท่านผู้ชมจ๋าถึงโคกบัวแล้ว อีกสักครู่เดียวครับนี่จะถึงภูเก็ตกันแล้วคุณแม่ครับนี่ข้ามสะพานสารสินไปแล้ว อ่าเดินตรงมาเลยนี่ทั้งหมดสี่คนลูกไอ้ฝั่งท่านด้านนี้น้องจ๋าฝั่งท่านด้านนี้อยากกระโดดลงมานะลูกนะให้ช้างนอนลงก่อนเดี๋ยวผู้ขับขี่รับลงทีละคนลูกเอ้ยเดี๋ยวจะขาจะหักลูกอยากกระโดด ออนบดกอดเอวไว้แน่นๆช้างจะนอนลงแล้วถึงภูเก็ตแล้วลูกเอ้ยถึงภูเก็ตแล้ว กอดไว้แน่นๆช้างจะนอนแล้ว อ่ะน้องช้างนอนลงไปวันนี้เออกอดเอวกันไว้กอดกอดไว้แน่นๆกรรมการเฮ้ยรับลงหน่อยกรรมการจ๋าย่อตัวลงไปแล้วรับลงหน่อย โอเคอ่ะทีละคนลูกทีละคนครับคนหลังลงก่อนทีละคนให้ทีละคนอยากกระโดดลูกเราขาหักลูกเดินลงมาทีละคนครับวันนี้คนแรก เกียบขี้แล้ว โอ้ยไม่มีฝรั่งแต่มีขี้ อ่ะคนต่อไป นี่ เอ้าคนต่อไปคนที่สามเฮ้ย โอ้โห อ่ะคนสุดท้ายคุยกันเจออีกครับวันนี้กรรมการเฮ้ยคนสุดท้ายโชคดีหรือเปล่าวันนี้ได้เหยียบขี้พรุ่งนี้ถูกหวยแล้วมึง เอาขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆวัดเราด้วยครับ